ปัจจุบันนี้เนี่ยมันถึงจุดที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องยอมรับความจริงแล้ว ก่อนหน้านี้จำได้ไหมเอ่ยที่ เคยมีคนมาพูดกับเรานะคะว่าเราเนี่ยไปใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า แล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามที่จะ discredit พรรคเพื่อไทยโดยการที่ใส่ร้ายอะไรต่างๆนานา แต่ว่า เอ่อมี่เคยพูดไปแล้วว่าไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณดูให้ดีเนี่ยตลอดเวลาที่มีคนก่นด่าพรรคเพื่อไทยหรือว่าเปลี่ยนใจไปจากพรรคเพื่อไทยเนี่ย แต่ละคนจะพูดเลยว่ามันมาจากการกระทำของพรรคเพื่อไทยล้วนๆเลย ในการกลับไปกลับมาหรือว่าเหลี่ยมจัดนะคะ เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนอะไรประมาณนี้ เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนรักนะคะ แล้วก็ล่าสุดที่บอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ก็จะจับมืออยู่กับคุณพิธาสนับสนุนคุณพิธาเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกแน่นอนนะคะ บอกครั้งที่ห้าร้อยกว่าหรืออะไรเงี้ย แล้วก็พยายามเนี่ยสร้างความมั่นใจ แต่คุณดูหลังจากนั้นสิว่าการแสดงออกของเอ่อทางคุณอดิศรเพียงเกตนะคะ ทางหมอชลน่านเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็เนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีจิตใจที่มีอคติเนี่ย คุณก็จะรู้เลยนะคะว่ามันเป็นเพราะการกระทำของทางพรรคเพื่อไทยนี่แหละที่ทำให้คนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยเปลี่ยนใจรับไม่ได้นะ เพราะว่ากลับกรอกกลิ้งไปกลิ้งมานะคะ โดยที่ว่าเจ้าตัวเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเออมันเป็นการกระทำที่ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดนะ ก็อย่างที่บอกเลยโอ้โห กล้าทำได้ไงวะเอออะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะว่าป้ายเนี้ยมันหลุดออกมา แล้วเราถามนิดนึงว่าคนที่เคยอยู่ในพื้นที่ทางภาคเหนือเนี่ยเมื่อก่อนเขาเคยรักเพื่อไทยจะตายนะอ่าพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย แต่กลับกลายเป็นว่าปัจจุบันนี้นะคะมาแล้วไม่ได้ต่างอะไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่คุณอ่าคุณอะไรนะ คุณทิวากรนะคะได้ออกเสื้อมาว่าหมดศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว แล้วตอนนี้มันลามมาที่พรรคเพื่อไทย เห็นไหมคะว่าก่อนหน้านี้มีคนพยายามที่จะเดาเอาไว้คาดการเอาไว้ขู่เอาไว้สารพัดอะนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ขู่เนี่ยก็จะเป็นคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นแหละ ว่าอย่านะอย่าอย่าทำให้เสียความรู้สึกไปมากกว่านี้อ่าอย่านะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่เลือกคุณแล้ว จนสุดท้ายคุณเห็นไหมคะว่าณวันนี้เนี่ยมันมีพรรคอ่ามันมีป้ายแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยคุณจะยอมรับความจริงได้แล้วหรือยังนะเพราะว่ามี่ก็เพิ่งจะได้เห็น อ่าของเดี๋ยวมี่ขออนุญาตเข้าไปที่ สื่อ Runner ก่อนนะคะ สื่อ Runner เนี่ยเขาได้ โพสต์นะคะเป็นภาพนี้แหละ เขาบอกว่าหมดศรัทธาพรรคเพื่อไทยต่อไปกูจะไม่เลือกแล้ว ป้ายข้อความแสดงถึงความไม่พอใจต่อพรรคเพื่อไทยปรากฏบริเวณหน้าศูนย์การค้าบุรีสแควร์นะคะเป็นถนนท่าแพจังหวัดเชียงใหม่จากการสอบถามแม่ค้าในบริเวณดังกล่าวหลายเสียงนะคะได้มีการแจ้งตรงกันเลยว่าพบเห็นป้ายดังกล่าวเนี่ยติดเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่เจ็ดกรกฎาคม โดยที่ว่าไม่ทราบเลยว่ามีผู้ใดนำมาติดเอาไว้แต่ก็คงจะหมดความอดทนกับพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยดังกล่าวจริงๆถึงขนาดที่ว่าลงทุนเขียนป้ายนะคะแล้วก็เอามาขึง เอาไว้ในช่วงเวลากลางคืนหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจอะเนาะเพราะว่า อ่าหรือว่าเขาพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะปิดหูปิดตาไหมแกล้งทำเอาหูไปนาเอาตาไปแล้วดีไม่ดีอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการสมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยว่าเออมึงขึ้นไปแขวนเลยเดี๋ยวกูดูต้นทางให้อะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็แซวเล่นเนาะ นะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะว่า แม้กระทั่งคนภาคเหนือคนคนบ้านเดียวกันกับทาง คุณทักษิณเนี่ยยังยังไม่ไหวจะเคลียร์เลยอ่ะ อันนี้เนี่ยตลอดเวลามี่บอกก่อนนะว่าเราเราไม่เคยได้ ใส่ร้ายอะไรเลยนะเราพูดไปตามเนื้อผ้าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ นะ แล้วก็เดี๋ยวนะมี่ขอดูก่อนอันนี้นะคะเป็นข่าวของทาง Runner นะเมื่อ ยี่สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมาพอดีว่ามี่เลื่อนไปดูแล้วมันมีข่าวของ พรรคเพื่อไทยนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันอยู่ในเรื่องเดียวกันนะคะของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราก็จะขออนุญาตอ่านสักนิดหนึ่งนะคะนี่เป็น อบอกว่าแนวคิดเชียงใหม่จัดการตัวเองในปีห้าหนึ่ง มีการริเริ่มแนวคิดชุมชนพึ่งตนเอง และมาในปีห้าสองก็ได้เกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็เสื้อเหลืองจากการที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ณเวลานั้นเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ความขัดแย้งเนี่ยทวีคูณรุนแรงมากขึ้นจนกลายเป็นการปะทะและทำให้มีผู้สูญเสีย กลายเป็นจุดเริ่มต้นในการตั้งคำถามของประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วเห็นร่วมกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากการที่หน่วยงาน หน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไม่มีอำนาจพอที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ร่างพรบเชียงใหม่มหานครมีหลักการหลักๆอยู่สามหลักก็คือ ข้อแรกก็คือจะต้องมีการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค ให้ใช้ระบบราชการท้องถิ่นในทุกพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงอำนาจของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ด้วยตัวเอง ข้อถัดมาก็คือการมีสภาพพลเมือง อ่ะ ขออภัยนะคะ การมีสภาพลเมือง แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือมีการจัดสรรส่วนแบ่งรายได้ในจังหวัดโดยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ให้เก็บเอาไว้ในจังหวัด และส่งต่อไปส่วนกลางอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อำนาจของผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งจะต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางส่วนอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในพื้นที่ต้องจัดการได้ นะคะ แล้วก็ไออันเนี้ยแหละ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณธนาธรเคยมาเสวนาที่นี่ แล้วคุณธนาธรก็โดนแจ้งอีกเหมือนกัน เห็นไหมคะ ไม่ว่าคุณธนาธร อนาคตใหม่ คณะก้าวหน้าก้าวไกลจะเคลื่อนไหวไปที่ไหนโดนแจ้งหมด สลิ่มนี่แจ้งเลยนะว่าคุณ อ่า คุณพิธา คุณก้าวไกล อ่า พรรคก้าวไกลเนี่ย อ่า กำลังจะทำการแบ่งแยกดินแดนที่ทางภาคใต้ที่มีเสวนาที่ อ่า จังหวัดอะไรนะ เดี๋ยวมินึกก่อน จังหวัดอะไรจำไม่ได้แล้วนะ แต่ อ่า ไปทำการเสวนา ที่ภาคใต้ ทีนี้เนี่ย คุณธนาธรเนี่ยขึ้นไปทางเหนือ นะคะ แล้วก็ เอ่อ ก็โดนไปในลักษณะเดียวกัน ข้อหาที่จะบอกว่าจะมีการแบ่งแยกดินแดน แต่มี่ก็จำได้นะ รู้สึกว่าคุณธนาธรเนี่ยก็แคนเซิลไป เพราะว่าจะต้องไป ไป ไปด้วยเรื่องของคดีความอะไรประมาณนี้ ก็เลยมีการส่งคนของ เอ่อ พรรคก้าวไกลนะคะ แล้วก็รวมทั้งเพนกวินด้วยนะ ไปพูดที่มอเชียงใหม่ ก็เนี่ยแหละเห็นไหมคะว่าสลิ่มเนี่ยพยายามที่จะล็อกเอาไว้เลย ล็อกเป้าไว้เลยนะคะ ก็เขาก็บอกเหมือนกันว่า เอ่อ พรรคก้าวไกลนะคะ อยากจะแบ่งแยกดินแดนทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนคุณธนาธรก็มาเสวนาแนะนำให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นอะไรประมาณนี้ คล้ายๆว่าสนับสนุนให้เชียงใหม่เนี่ยเป็นเอกเทศกับตัวเอง คือปลดปล่อยเชียงใหม่ ปลดปล่อยรัฐปัตตานีอะไรประมาณนี้ มันไม่ได้ต่างอะไรกับฮ่องกงอ่ะ เห็นไหม ก็คือเขากำลังเขากำลังจะมองว่า คุณธนาธรเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับโชโชวอง ก็คือพยายามที่จะยุให้ คนในเชียงใหม่เนี่ยเกิดความเข้มแข็ง เกิดอยากจะแยกตัวเองขึ้นมาเป็นประเทศราชนะแยกออกมาเป็นล้านนา แล้วก็มีกฎหมายตัวเองดูแลตัวเอง ผลประโยชน์ตัวเองทุกอย่างตัดสินด้วยตัวเอง เนี่ยแหละเขายัดข้อหาให้คุณธนาธรนะ รวมทั้งอย่างที่บอกเลยที่พรรค ก้าวไกลก็กำลังจะโดนในเรื่องของการแบ่งแยกดินแดน นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะว่า แทบจะไม่ต้องกระดิกตัวไปทำอะไรเลยอะ แค่เสวนาอะไรพวกนี้ก็ยังโดนเลยก็นี่แหละคือสิ่งที่มี่ได้ฝากไปถึงอาจารย์สมศักดิ์ไงว่าอาจารย์สมศักดิ์จะให้เขาทำยังไง เนี่ยไม่ว่าคุณจะไปเสวนาหรืออะไรคุณก็โดนหมด เพราะว่าจริงๆแล้วเราเราทราบเลยไงว่าเพราะอะไรเขาต้องการกดหัวให้ประชาชนเนี่ยมันอยู่เหมือนเดิมไง อยู่เหมือนเดิมคุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงคุณไม่ต้อง เอ่อมีความเข้มแข็งคุณไม่ต้องอะไรขอให้คุณรอส่วนกลางเพียงอย่างเดียวจบแค่นั้นเอง จุดมุ่งหมายคือเขาไม่ต้องการให้เอ่อเราเข้มแข็งหรือว่าเราสามารถจะดูแลตัวเองได้ไม่ต้อง เขาต้องการให้เป็นการปกครองจากฝ่ายส่วนกลาง นะเพราะฉะนั้นขึ้นทุกอย่างขึ้นตรงกับส่วนกลางหมดเลย แต่คุณเห็นไหมคะว่า ล้านนาก็ก็พยายามที่จะบอกว่าตัวเองก็ก็เป็นล้านนา ทางปัตตานีก็เหมือนกันนะคะก็ มีความเป็นปาตานีนะคะมีความเป็นมุสลิมของเขาอยู่แล้วเขาก็เลยอยากจะแยกตัวเองอยากจะมีศาสนาของตัวเองที่มันตรงเพราะว่าคือทางการไทยมักจะ พยายามไปยัดเยียดว่าศาสนาประจำชาติของเราคือศาสนาพุทธ แต่เขาอ่ะไม่ใช่คนพุทธอ่ะเขาเป็นมุสลิมอ่ะถูกไหมคะเนี่ยแหละมันก็เลยมีความอีหลักอีเหลื่ออยู่นะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะก็คุณดูเอาแล้วกันนะคะว่าสุดท้ายนะคะในสิ่งที่ มัน มันมีคนเคยคาดเดาเอาไว้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นถึงตอนนี้เนี่ยไม่อยากจะทราบความรู้สึกของคนที่เป็นคนเสื้อแดงหรือว่าเป็นคนที่เคยสนับสนุนทักษิณหรือว่าเป็นคนที่สนับสนุนสนับสนุนทักษิณอยู่เหมือนเดิมคุณลองดูแล้วกันในเคสเนี้ยไม่ถามหน่อยว่ามีใครมา discredit หรือเปล่าก็ไม่ใช่ เพราะสื่อล้านเนอร์เนี่ยเขาก็เป็นประชาธิปไตยนะไม่ต้องบอกก่อน ล้านนาล้านเนอร์เนี่ยเขาเป็นสื่อประชาธิปไตยเหมือนกันถามว่าทำไมเขาถึงได้ลงเรื่องพวกนี้เขาก็ตกใจเหมือนกันเพราะในฐานะที่เขาก็เป็นสื่อของทางจังหวัดเชียงใหม่แน่นอนนะคะไม่เชื่อได้เลยว่าคนเหนือย่อมรักคนเหนือด้วยกันรักพวกพ้องด้วยกันแต่พอมันมีข่าวแบบนี้ออกมามันสะท้อนอะไรให้เห็นที่ชาวเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้ขึ้นป้ายแล้วนะคะว่าหมดศรัทธาต่อพรรคเพื่อไทยแล้วต่อไปนี้กูจะไม่เลือกมึงอีกต่อไป